ที่ผมว่าโปรแกรมเมื่อกี้ที่เราเรียนรู้นะดีมากเลยเนาะ
ค่ะ
เห็นภาพเลยอ่ะมันหมุนได้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์ดีมากๆเลยค่ะ
เฮ้ยนะ เรายังพอมีเวลาอยู่บ้างอะไม่รีบกลับ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์เอกกับน้าด้วยดีกว่า เผื่อว่าจะได้สื่อดีๆติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย
โอเค
ไปด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวมายังไงแก
พาเนี่ยมาหาคนหาพี่นี่ไง
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอ้าวว่าไงคะวันนี้มาทำอะไรเอ่ยสาว
ๆพอดีหนูนัดกับอาจารย์เอไว้ค่ะว่าจะมาปรึกษาเรื่องการทำสื่อการสอนนะคะ
ส่วนหนูเจอนะอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเดียวกันเลย หนูก็เลยว่าจะขออนุญาตขึ้นมาฟังด้วยคนได้ไหมคะ
ได้จ้ะได้จ้ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมีอะไรบ้าง
พอดีเราสองคนมีปัญหาในการสอนค่ะรูปเรขาคณิต2มิติแล้วก็3มิติอะค่ะในเรื่องของการมองภาพด้านหน้าด้านบนด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์อะค่ะอาจารย์พอจะมี สื่อการสอนที่จะช่วยให้เด็กเขาสามารถมองภาพได้แล้วก็นึกภาพได้บ้างไหมคะ
จริงๆแล้วอ่ะการใช้สื่อประกอบการสอนในระหว่างที่เราสอนเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กๆเขาเห็นภาพได้ดีขึ้นนะ แต่ถ้าเราผลิตสื่อแล้วเราสามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบมันก็จะทำให้สื่อที่เราสร้างออกมาเนี่ยมันใช้ได้อย่างคุ้มค่านะ
อาจารย์ว่าเราอาจเริ่มจากเอาลูกบาศก์มาให้นักเรียนเขาฝึกมองก่อนดีไหมคะแล้วก็เอาลูกบาศก์1ลูก2ลูกหรือว่า3ลูกเนี่ยมาประกอบเป็นรูปทรงเรขาคณิตแบบต่างๆแล้วก็ลองให้เขาฝึกมองจนเขาสามารถนึกภาพออก
จริงๆถ้าจะสร้างลูกบาศก์แบบง่ายๆเลยนะคะก็สร้างจากกระดาษแข็งก็ได้นะคะเราก็เอากระดาษแข็งมาตัดแล้วก็มาพับเป็นกล่องลูกบาศก์จากนั้นก็เอาลูกบาศก์มาวางเป็นภาพแล้วให้เด็กมองภาพนั้นนะคะจากด้านหน้าด้านบนหรือว่าด้านข้างก็ได้ค่ะพวกเราคิดว่ายังไงคะ
สำหรับหนูคิดว่ามันน่าจะง่ายต่อการผลิตนะคะอาจารย์น่าจะนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ใช่
พับกล่องลูกบาศก์กันนะคะ เริ่มแรกก็พับตามรอยนี้ก่อนนะคะจากนั้นก็ทากาวค่ะ ทากาวก็ทา ตรงพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะแล้วเดี๋ยวลิ้นมันจะมาแปะกันเอง
โอเคเราลองเอาลูกบาศก์มาประกอบเป็นรูปตามเราต้องการสิครับดูที่มันได้ไหม
นี่ไงคะอาจารย์ได้แล้วค่ะ
ถ้าเป็นรูปแบบนี้อ่ะนักเรียนเขาจะวางลูกบาศก์ยังไง
ถ้าเกิดให้เด็กเขาใช้มือจับไว้จะได้ไหมคะ
อืม
มันก็ได้แหละแต่ทีนี้เรามีสื่อแล้วเนาะเราสร้างสื่อขึ้นมาแล้วทำให้ผู้ใช้ใช้ลำบากอาจารย์ว่าสื่อก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะ
ถ้าอย่างนั้นเราใช้เป็นกระดาษกาวสองหน้าได้ไหมคะ เป็นตัวยึดระหว่างลูกบาศก์ด้วยกันนะคะ
อาจารย์ว่ามันก็ได้นะแต่ว่าเราต้องดูว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหนไหม
งั้นเดี๋ยวหนูขอลองประกอบดูก่อนละกันนะคะ
อาจารย์คะ มันก็ได้อยู่นะคะ ไม่ต้องจับแล้วค่ะ
อืม
อืม
อืมผมว่าลองเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นสิครับ
ค่ะพี่
อาจารย์
ว่าหนูเจอข้อบกพร่องแล้วค่ะอาจารย์ เพราะว่าถ้าเด็กเขาแกะยังไม่ระวังเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ขาดได้ค่ะอาจารย์
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเราต้องใช้สื่อการสอนอันเนี้ยกับเด็กกลุ่มอื่น นั่นหมายความว่าพวกเราอาจจะต้องมานั่งพับลูกบาศก์ใหม่ หรือถ้าไม่งั้นก็ต้องเอากระดาษกาวมาซ่อมทุกครั้ง
อืมหรือไม่เราก็ต้องหาวัสดุอื่นเนาะที่มาใช้แทนกระดาษ เราจะได้ทำซ้ำๆกันได้หลาย ๆ ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบได้หลาย ๆ รูปแบบ
อ๋อ หนูนึกออกแล้วค่ะอาจารย์ ตอนที่หนูทำสื่อตอนออกค่ายกับอาจารย์อะเราเคยไปซื้อไม้ที่จะมาทำสื่อกันอะไม้นั้นมันมีด้านกว้างกับด้านยาวเท่ากัน เราเอามาตัดเป็นลูกบาศก์ได้ไหมคะ
อาจารย์ว่าก็ดีนะ จริงๆไม้เนี่ยก็เป็นวัสดุหนึ่งที่มีความคงทน ราคาก็ไม่แพง แต่ เราจะเอาอะไรติดเชื่อมระหว่างไม้ลูกบาศก์ไม้นี้ล่ะ
กระดาษกาวสิพี่
นุกไม่ต้องพูด
เราลองใช้แม่เหล็กติดดูไหมคะ
แล้วเราจะเอาแม่เหล็กติดกับไม้ยังไงอะคะ
กระดาษกาวสิจุ๋ม
แกนี่มันเจ้าพ่อกระดาษกาวจริงๆเลยเนาะแต่ก็ลองดูก็ได้อะ
อาจารย์ว่าเราต้องมาดูอะว่าแบบเนี้ยมันโอเคหรือยัง
แต่หนูมองว่ามันมีร่องไม้อะค่ะอาจารย์ที่ต่อกันที่แม่เหล็กอะค่ะติดกันแล้วแบบเนี้ยเวลาเด็กเขามองอะค่ะเขาจะงงไหมอะคะ
ขอดูหน่อยค่ะ ที่จริงแล้วแม่เหล็กเอามาต่อกันอย่างนี้ก็ทำให้ไม้ติดกันแน่นดีนะคะแต่ก็มีช่องว่างระหว่างไม้อยู่เนาะ
อืมแล้วเราจะแก้ปัญหาไอ้ช่องว่างตรงนี้ได้ยังไงดีครับ
พี่ขอดูหน่อย ถ้าสมมุติเราเจาะรูเนาะแล้วก็เอาแม่เหล็กอันเนี้ยฝังลงไปในบนไม้เนี่ยได้อะพี่ว่าปัญหาตรงเนี้ยมันน่าจะหมดไปเนาะ
แล้วเราจะเจาะรูยังไงอะคะ
ก็เอาสว่านเจาะให้รูที่ไม้เนี่ยมันมีขนาดเท่ากับแม่เหล็กแล้วเอาแม่เหล็กฝังลงไปไง เออเหมือนอาจารย์นึกขึ้นได้ว่าตอนที่เราทำค่ายกันน่ะอาจารย์มีลูกบาศก์ที่เจาะรูไว้ตรงกลางเดี๋ยวพวกเราลองดูเนาะว่ามันจะใส่แม่เหล็กได้หรือเปล่าเนาะ อะไร
พี่ พี่มีของแบบนี้ในห้องเลยเหรอ
อะไร
ลูกบาศก์จอรู
อืม
มีได้ไง
เอ้ยหนูห้องพี่เนี่ยยิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนอีกแกอยากได้อะไรแกบอกฉันได้เลยนะ
บาศก์เจาะรูนี่นะ
อืม
เดี๋ยวเราให้เด็กๆลองเอาแม่เหล็กใส่ลงไปในไม้ดูค่ะ
อ่ะลองดู
เอามาพี่ ลูกบาศก์เจาะรูลูกบาศก์เจาะรู
ใส่ได้ไหมลูกใส่ได้ไหม
อ่า
ได้ไหมเอ่ย
งานนี้ซื้อเลยค่ะอาจารย์ดูแล้วน่าจะแข็งแรงดีแล้วก็น่าจะใช้งานได้ดีเลยค่ะ
พี่นะซื้อผมขอได้ไหม
หนูไม่ต้องพูด
<laughs> ตอนนี้สื่อเราเสร็จแล้วเนาะเราลองมาทดลองใช้สื่อกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยวเราให้ณกับโบเป็นครูเนาะแล้วเดี๋ยวพวกอาจารย์เป็นนักเรียนให้ค่ะ
โอเค
ค่ะนักเรียนครูมีลูกบาศก์ที่ประกอบกันเป็นรูปในลักษณะนี้เดี๋ยวจะให้เราสังเกตภาพที่เรามองจากด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบนเนาะแต่ก่อนอื่นให้นักเรียนเรียงลูกบาศก์ให้ได้เหมือนครูก่อนค่ะเอาลูกบาศก์ที่ครูให้ไว้ เอาให้เหมือนนะคะ โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสังเกตภาพจากด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบนเนาะแต่เวลาเราสังเกตภาพจากด้านหน้าด้านข้างด้านบนเนี่ยเรามีวิธีการคือถ้าเกิดเราจะสังเกตภาพจากด้านไหนก็ให้เราดันลูกบาศก์ชิดด้านนั้นเลยเช่นถ้าเราจะสังเกตจากด้านหน้าก็ให้ดันลูกบาศก์ชิดด้านหน้าให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน แบบนี้พอชิดด้านหน้าแล้วเราก็สังเกตสิคะว่ามันเป็นรูปอะไรนะ
คล้ายๆตัว L
คล้ายๆตัว L เนาะเราได้แล้วนะคะภาพจากที่มองจากด้านหน้าเนาะทีนี้เอากลับมาไว้ที่เดิมก่อนที่จะสังเกตด้านอื่นทีนี้เดี๋ยวเรามาสังเกตภาพที่เกิดจากการมองด้านข้างบ้างนะคะข้างนี้แล้วกันเนาะเราก็ดันลูกบาศก์ชิด ชิดทั้งหมดเลยชิดด้านข้างนี้ถ้าเกิดเราอยากจะสังเกตด้านนี้
อืม
ปึ๊บชิดหมดแล้ว
โอเค
สังเกตสิคะเป็นรูปอะไรเอ่ย
ก็เป็นตัว L เหมือนกันครับ
เป็นรูปตัว L ค่ะ
เป็นตัว L เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะแต่หันคนละฝั่งเนาะ
ใช่
เมื่อเราได้แล้วเราก็เอาภาพไปไว้เหมือนเดิมก่อน ทีนี้เหลือด้านสุดท้ายแล้วเนาะเหลือด้านบนเราก็ดันลูกบาศก์ทั้งหมดชิดด้านบนเลยค่ะ ชิดด้านบนนะคะ
อ่า
แล้วก็สังเกตภาพที่ได้จากการมองด้านบน
อ่า
เหมือนจะ L แต่ว่าเป็นแบบ
ลักษณะเป็นยังไง
ก็เป็น L
ต่าง
ใช่แล้วค่ะได้ไหมเอ่ยได้เหมือนของครูไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะทีนี้เรารู้วิธีการใช้แล้วเนาะเดี๋ยวครูจะมีใบกิจกรรมให้เดี๋ยวให้เราช่วยกันมองนะคะว่าภาพที่เกิดจากการมองด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนั้นมันมีลักษณะอย่างไรค่ะ
ได้
ค่ะครูโบช่วยแจ้งหน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานเรื่องรูปเรขาคณิต2มิติแล้วก็3มิติค่ะ
ค่ะ
ทีนี้คุณครูจะให้พวกเรานะคะ เอาลูกบาศก์เนี้ยมาต่อตามภาพในใบงานเลยค่ะอ่ะให้ช่วยกัน
ช่วยกันต่อสิ
เริ่มได้เลยค่ะ
โอเค อันนี้เหมือนเลยไหม
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลย
อุ้ยได้แล้วเหมือนรูปเลยค่ะ
ได้แล้ว
โอเค
ครู
คุณครูอยากให้พวกเราเนี่ยช่วยกันมองรูป2มิตินะคะว่าด้านข้างด้านหน้าแล้วก็ด้านบนเนี่ยได้เป็นรูปอะไรกันบ้าง แล้วก็ให้พวกเรานะคะเขียนวาดรูปลงไปในใบงานเลยค่ะ
ได้ค่ะเรา
อ่า
อ่า
จองด้านหน้านะ
อ่า
อ่ะ
<laughs> โอเคฉะนั้นเดี๋ยวผมขออาสาทำด้านบนเนาะ
ได้ค่ะ
ลองดูขยับรูปตามที่ครูณสอน ขยับขึ้นมาข้างบน นี่ขยับขึ้นมา โอเคได้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวขอวาดนิดนึง โอเค โอเคถูกต้องไหมครับ
ถูกไหมคะครูโบ
ขอเช็คก่อนนะคะ ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ
เก่งมากเลยค่ะต่อไปเป็นใครคะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยว โอเค
อ่า
ลุ้นมากเลย
เป็นด้านหน้า ด้านหน้าเหมือนไม่ต้องทำอะไรดันลูกเดียวนะคะให้มาติดกันเนาะ
<laughs>
โอเค โอเค
ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
ลองวาดดูสิ
โอเค
เดี๋ยววาดภาพก่อนค่ะ
ลองวาดภาพ
ทีนี้สังเกตสิคะว่า
ด้านหน้า
ด้านหน้าเป็นยังไง
อืม
เหมือนแท่นรับรางวัลเลย
นะ
อ่าดี
หนึ่ง
ถูกไหมคะ
มาก
สองสาม
<laughs> ถูกไหม
ถูกค่ะ
โอเค
ถูกต้องค่ะ
ต้องหนูแล้วล่ะค่ะ
อ่า
โอเคค่ะ
อ่า
โอ้ถ้าทางยากน่าดูกันด้านข้างด้านข้างแบบนี้เนาะ
ลองดันสิครับ
แบบไหนดีนะแบบนี้ได้ไหม
อ่า
อ่า
วน
อ่า อ่า น่าได้แล้วได้แล้ว
ได้รูปเหมือนกำแพงเลยค่ะที่มีแบบหกช่องพอดีพอดีเลยค่ะครูโบใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แบบนี้
ถูก
โอ
ไหมคะครู
ถูกไหม
เค
โบคะ
คะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะแล้ววันนี้สำหรับวันนี้เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ ยากไปไหมคะ
ไม่ยากครับไม่
ไม่ยากค่ะ
โอเ
ยากครับ
ทำได้ค่ะ
คค่ะ ค่ะ
สื่อนี้ถ้าใช้ประกอบการสอนมันทำให้เด็กมองเห็นภาพดีนะคะ
อาจารย์ว่ามันเป็นสื่อที่ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้อะทำให้เขาแบบ มองภาพที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น แล้วเขาก็สร้างองค์ความรู้ได้ แล้วก็ใช้ง่ายค่ะ ทนด้วยค่ะ
จริงแล้วเนาะวันนี้ที่เรานั่งคุยกันมาเนี่ยตั้งนานเนี่ยจริงเราเริ่มต้นจากสื่ออย่างนี้เนาะที่อาจจะดูทำง่ายเนาะแต่มันก็จะมีข้อบกพร่องบางอย่างเราได้คุยกันเรื่องพวกนี้จนเราได้สื่อแบบนี้จริงๆอ่ะตอนที่ผมดูนะเฮ้ยมันทำยากเหมือนกันเนาะต้องใช้แรงในการตอกอะไรลงไปเนาะแต่พอเราเห็นผลงานเราออกมาจริงแล้วมันคุ้มค่าที่จะลงมือทำเนาะ
ในการผลิตสื่อการสอนนะคะ เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่ามันไม่มีสื่อการสอนไหนดีที่สุด แล้วก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์ เพราะว่าสื่อการสอนในแต่ละอัน มันก็มีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันไป และความเหมาะสมกับวิธีการสอนก็แตกต่างกันไปด้วย เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเลือกผลิตสื่อ เราควรเลือกที่ดูว่าเราจะไปใช้กับเนื้อหาอะไร ตัวผู้เรียนของเราเป็นยังไง แล้วก็วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้เป็นยังไง มันถึงจะทำให้สื่อที่เราสร้างเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนได้สูงที่สุด
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ทำให้พวกหนูเนี่ยได้แนวคิดในการผลิตสื่อการสอนนะคะ ที่จะช่วยสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียนเนี่ยให้เขาสามารถนึกภาพทางคณิตศาสตร์เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์อะค่ะ
ก็ส่วนสำหรับหนูนะคะ หนูก็จะนำสื่อที่อาจารย์แนะนำมาค่ะ ไปใช้กับการสอน แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียนด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงวันนี้ได้อะไรกลับบ้านกันเยอะไหมครับ
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูได้หลายอย่างเลยค่ะอาจารย์ทั้งในเรื่องของแนวความคิดแล้วก็วิธีการสร้างสื่อค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์พวกเราสองคนต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่ถึงแม้ว่าพวกหนูเนี่ยจะจบไปแล้ว แต่ว่าอาจารย์ก็ยังคอยช่วยเหลือพวกเราอย่างเต็มที่เหมือนตอนที่หนูเรียนอยู่เลยค่ะ
ยินดีมากครับ ก็ผมนะอาจารย์เนาะผมเชื่อเสมอเลยว่าอาจารย์ทุกคนในที่นี้ก็พร้อมจะช่วยพวกเรานะครับ ทั้งนักศึกษาที่ยังเรียนอยู่นักศึกษาที่จบไปแล้วเนาะก็พวกเราครอบครัวเดียวกันนี่ ครอบครัวคณิตศาสตร์เทพสตรีไง
อืม
ค่ะ
งั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ